มื้อนี้เราสิมาบอกวิธีเฮ็ดน้ำจิ้ม อ่า จิ้มจุ่ม มาเบิ่งกันเลยว่าเราใส่อิหยังแหน่ เริ่มต้นจากน้ำปลา น้ำปลา น้ำปลาเอาลง อืม น้ำปลาเอาลงสามช้อนโต๊ะ น้ำปลาสามช้อนโต๊ะ <coughs> ว่าเป็นอิหยังน้อ บักพริกป่น ไผบ่มักเผ็ดหลายก็ใส่ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ แต่ว่าใส่ประมาณช้อนโต๊ะหนึ่ง มักเผ็ดก็เลยนิดนึงแล้วกัน แล้วก็ข้าวคั่วหนึ่งช้อนโต๊ะคือกัน ข้าวคั่วเราก็คั่วเอง ทั้งบักพริกทั้งข้าวคั่วเลย เราก็แช่ไว้ในตู้เย็นมันจั่งจะหอม คือจะคั่วใหม่ใหม่ แล้วก็มาน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บใส่ประมาณครึ่ง ครึ่งช้อนโต๊ะ ครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ผงชูรสหนึ่งช้อนชาพูน ไผมักนัวกว่านี้ก็ใส่หลายกว่านี้ ไผบ่มักนัวก็ใส่นิดนิด แล้วก็น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายสองช้อนชา แล้วก็น้ำบักขามเปียก น้ำบักขามเปียกนี่เราใส่หนึ่ง หนึ่งช้อนโต๊ะ ขามเปียกเราเอามาคั้นเอง น้ำบักนาวเราใส่ประมาณลูกหนึ่ง น้ำบักนาวใส่ประมาณลูกหนึ่งบัดแล้วซิมเบิ่งแล้วผู้ใดมักเปรี้ยวโดดก็เอาเพิ่มขึ้นอีกได้จากลูกหนึ่ง เราที่เราเอาต้องเอาบักนาวสดใส่น้ำมันจะได้หอมหอม มาเบิ่งเลยว่าคนๆกันแล้วเรามีผักที่ใส่นำน่ะมีหอมแบ่ง แล้วก็ไอ้ผักชีอันใบเลื่อยก็คือหอมเปรย์แล้วก็อ่าหอมแขกสับ เพราะมันจะซอยหอมขึ้น ให้มันละลายละลาย ให้น้ำตาลปี๊บมันละลายเต็มที่ สูตรเราก็เก็บไว้กินได้หลายมื้อแช่ตู้เย็นไว้ ถ้าเราเฮ็ดบ่เบิด ถ้าเรากินบ่เบิด แต่ถ้าแขกมาบ้านมีงานวันกงวันเกิดหรือเฮ็ดอิหยังกินอยู่บ้านละกับหมู่หลายหลายคนก็เฮ็ดเพิ่มหลายขึ้นกว่านี้ โดยใช้สูตรหลักหลักก็ใส่ตามนี้เลย อ่ะ ซิมเบิ่งบัดนี้ อืม ก็โอเคแล้วนะ โอเคแล้ว รสกลางๆ แต่ว่าผู้ใดมักเปรี้ยวขึ้นกว่านี้ก็ใส่เพิ่มขึ้นกว่านี้ ละเสร็จเราก็ตามด้วยผัก แค่นี้เฮาก็เสร็จแล้วเฮาก็ได้ สูตรแจ่ว จิ้มจุ่ม นี่ มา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 เตรียมพร้อมละเอาไปจิ้มกับอีหยังก็ได้เนื้อยงเนื้อย่างก็ได้ จะแซ่บปะมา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 